บอกพี่
ก็งงว่าไบร์ทยืนรอใคร
อ่า
งงว่าไบร์ทยืนรอใคร
รอบัตรด้วยหยอดยังไม่ได้เลย
เออไปเตรียมตัว
เอาเอาเอาเชิญเชิญไม่ติดใช่ไหม
ราย รายการที่แสงสวยอ่ะ
นะเมื่อกี้อะลูกพูดเยอะนะเมื่อกี้มีไบค์ด้วยพูดเยอะเยอะใช่เออ
ได้พูดได้พูดเยอะจัง
ฮะ
ได้พูดเยอะรายการเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมต้องพูดเยอะครับ
เอา <laughs> ก็ดีแล้ว
พี่ลงรูปไปมีแต่คนซีไบร์ทหรอ เฮ้ยวันนี้หล่อจริง
อย่าชมอย่าชม อย่าชม อย่าชม เดี๋ยวรอ
รอตรงไหนปกติ
เอ้ยอย่ารอปก
หล่อเป็นพิเศษ
รอปกติ เบื่อว่ะ
พี่ปอว่าหล่อปะ
นี่เขินนะเนี่ยบอก
พี่แน็กพี่แอนอ่ะ
ไปกดตังค์
แล้ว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 พี่ต้นอ่ะ
อยู่ข้างบน
แกลงมาฮะ
พี่ปอมเล็กลงปะเนี่ย
ใช่ ยิ่ง เมื่อก่อนใช้นิคอนไง
ไก่กระตากอะ
ตอนเย็นไปซ้อมสองทุ่มเอทวิตป่ะ
อะไรโทรศัพท์เน่าไม่ใช่เหรอ
ดูสองเหลือสามนาทีอะเฮ้ยทำไมฉันกดแล้วไปหลับตาทอง
ทำไมใช้กล้องนี้แล้วอ่ะ
อ้าว
เอาพี่ก็พูดอยู่
ไม่ ใช้ยาวๆแล้วเหรอ
ก็แก่ขึ้นไงของพี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นพี่ปอบอกพี่ปอเล็กลงเล็กลง
เออ
มันคล่องตัว
คล่องตัวประสิทธิภาพ
แล้วภาพมันดีเหรอ
สวยนะ
เนี่ยรอไว้เปลี่ยนลิฟต์อยู่เนี่ย
สวยสวยสวยรอเหมือนเดิม ภาพใส่กิ๊กเหมือนเดิม
ไอ้นี่ประสิทธิภาพพอๆกัน
อะไรนะ
ตัวเล็กแต่ประสิทธิภาพพอๆกัน
ดีกว่านะแล้วไม่หนักด้วย ไม่ต้องแบกแบบ ไม่ไหวอะอย่างพี่เกดนี่ตายแน่แหละแบกเงี้ย
เดี๋ยวซื้ออย่างนี้ดิ
เนาะเนาะ
พี่ซื้อแล้วไง
อ้าวไม่เอามา
ขายใบไม่ทันอ่ะ ไว้อยู่ที่สุดอ่ะ
อ๋อ อันนี้มันสาดได้อัน
อันนี้มันไวไงไอ้นี่มันช้ากว่า
อันนี้มันต้องจับหน่อยต้องคือใบต้องอยู่นิ่งๆเงี้ย ถ่ายได้ <laughs> งั้นเวลาถ่ายรูปใบต้องอยู่นิ่ง
ไบร์ทไม่เหมือนคนอื่นไง
ฮะ
ไม่บอกกับไบร์ทอะพี่แต่ว่า
ไบร์ทไม่เหมือนคนอื่นไง ของไบร์ทนี่ตากล้องต้องมีประสิทธิภาพในการนะ
ๆ นี่ชมด้วย
อะไรวะ
นี่ชมไหมนี่ชม
เอาจริง
ปกติ
ปกติของไบร์ท
เห็นไหมอย่างพี่เนทก็ยังเออสักห้านาทีวิกว่าจะนั่นเนี่ย
เออพี่เนทพี่เนท <laughs> ทำหน้าเลียนแบบเขาแบบเนี้ยเฮ้ยพี่เนทเขาเปลี่ยนแล้ว
ของพี่ไบร์ทนี่กว่าจะ
อยู่อย่างเงี้ย เออพี่เนทก็ทำงั้นแหละแค่นั้น แล้วก็จิ้มแก้ม ยิ้ม เออ งั้นแหละ
มันไม่ใช่อ่ะ
จิ้มค้างนิดดิไอ้จิ้มค้างนิดนึงดิ
มันไม่ใช่
เดี๋ยวเราจิ้มค้าง
เอ๊ะเหมือน เหมือนมาก เหมือนพี่เนทมากเหรอ
เออ
เอ๊ะตลกอะเอ้ยพี่เนทก็ไปซ้อมสองทุ่มเลยเนาะวันนี้ เห็นบอก
ซ้อมคู่จิ้นเหมือนกัน
พี่เนสซ้อมครั้งเดียวไปถ่ายละครต่อไม้จะซ้อมสอง
ไปซ้อม คู่จิ้น พี่เนทเหมือนมีละครต่ออีกรอบหนึ่ง
ไบร์ทซ้อมดีโวด้วยไม่ใช่เหรอ ดีโวว่าหรือดีโว
นี่ดีโวหรือดีว่า
ดีไม่ไว้ไว้ทำ
เอ้ยอย่างน้อยก็เห็นพี่ไบร์ทสองรอบแล้วว่าคอน reunion อะไรนะคู่จิ้น part หนึ่งกับอะไรนะ
เฮ้ยเยอะอยู่
แต่เชื่อว่า
ไอ้เหรอเยอะเยอะเยอะเหรอเยอะเหรอเยอะเหรอ
เยอะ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 
เชื่อว่าคู่จิ้นต้องไม่เข้า
อย่างสิพี่ไปให้เวลาอีกห้านาที
เอานึกว่าจะให้ตังค์เราโอ้เห็นพวกกระเป๋า
นอก
อโน <laughs> พี่ปอนี่มีบุญมากนะพี่ปอได้ตังค์พี่ไบร์ทห้าบาท <laughs> วันที่กลางร่มให้อะ
พี่ไปให้พี่ห้าบาทเขาคุยกันเป็นพับเลย
อ๋อ ไม่หรอกเขากินข้าว
เฮ้ยพี่ไม่เอาเท่าพี่ปอหรอกพี่ขอบาทเดียวก็พอ
เดี๋ยววันไหนแจกคนละบาท
เออโอเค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 ดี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 
ว้า วว้าว
ในรถเต็มหมดเหรียญบาท
วันไหนบอกด้วย เอาวันนี้เลยไหมเดี๋ยวไปเอาที่รถเลย
เออ ไป
โอเคโอเคเอ้ยเอ้ยวันนี้เราได้ตังค์คนละบาท
ใส่กรอบไว้เลยนะ
โอเคได้ได้เดี๋ยวถ่ายกรอบแล้วจะลงทวิตให้ดู
ขนาดยาดมไบพี่ยังใส่กรอบไว้อยู่ที่บ้านเลย
เวอร์ไปแล้วตลกนะพี่เก๋นี่ฮาอีกแล้วเออพี่ปอไอ้ห้าบาทพี่ปอไปทำอะไรขึ้นหิ้ง
ใส่ไว้ในที่เก็บอย่างดี
เออ
หายากไง
เออจริงจริงหายากจริง โอ้พี่ไบร์ทไม่เท่าไหร่พี่ไบร์ทยังพกเป๋าตังค์พี่เนทดิไม่เคยพกเป๋าตังค์
เออ แล้วเนทวิตว่าไม่มีตังค์กินข้าวตลอด
พี่เนทไม่เคยพกเป๋าตังค์
อยู่ยังไงวะ
ไม่รู้ เออก็ทา
ใส่ไว้ในกระเป๋าใหญ่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เจอกันจ้า